เจ็ตสกี
กันจอมพลังออกเคลื่อนไหวแล้วนะครับ หลังจากที่มีสวคนดังหาดใหญ่นะครับออกมาบอกว่า
ตั้งแต่วันแรก
มีกลุ่มเจ็ตสกีนะครับขับแข่งกันจึงทำให้มีชาวบ้านเนี่ยโกรธนะครับ
จน น้ำลด วันน้ำขึ้นจนน้ำลด
ซึ่งเป็นเฉพาะบางกลุ่มเท่านั้น
ตอนนี้
แต่ทางด้านกันจอมพลังครับบอกว่าเหมือนอยู่คนละโลกเลยนะครับทางด้านทีมงานเจ็ตสกีนะครับมี
ทุกคนช่วยก็ไปปฏิบัติภารกิจของตัวเองหลังจาก ของแชมป์ตอนนี้นะครับแชมป์ก็ เขาได้แชมป์มาเยอะแยะมากมายอ่ะตอนนี้เป็นตัวแทนประเทศไทย
พมุทิภาวะพอนะครับซึ่งไปช่วยด้วยจิตอาสาแล้วก็ที่เกิดเหตุนะครับก็ไม่ได้เป็นเพราะว่าเจ็ตสกีขับแข่งกันแต่อย่างใดนะครับ
นะครับ แข่งเกม เคยเป็นแชมป์ระดับ ระดับชาติ หลายแชมป์มาก
เพราะว่าทุกคนนะครับล้วน
แชมป์โลกเขาก็เป็น
มีแต่จิตสำนึกนะครับที่อยากจะไปช่วยแล้วก็เข้าพื้นที่ตั้งแต่วันแรกวันที่
แต่วันนี้ นะมันมี
ยี่สิบสาม ช่วงเวลา สิบเอ็ด โมงนะครับ แล้วสวบอกว่ากลุ่มเจ็ตสกีจะเข้าไม่ได้นะครับ
แชมป์ทุกคนรู้อยู่แล้วล่ะ
สวท่านนี้เลยเข้าไปแทนแล้วก็ไปเข้าพบ
แบงค์ ครับพี่แบงค์ก็ เป็นแชมป์โลก
เข้าพบกับชาวบ้านนะครับ
นะครับ
ซึ่งไม่เป็นความจริงเลยนะครับเดี๋ยวไปดูคุณกันจอมพลังสวนกลับสำหรับสวคนนี้นะครับเรียกว่าเป็นประเด็นดราม่ากันเลยนะครับ
สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติ แล้วก็ช่วยคน หลับอดนอนกับ อันนี้ก็คือเจฟเจฟก็เป็นทีมที่อยู่กับผมช่วยเนี่ยอดหลับอดนอน
เดี๋ยวหากมีความคืบหน้าเรื่องนี้เดี๋ยวเราจะมารายงานให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับ สวัสดีครับ
นะคือทีมเจ็ตสกีนะครับของมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้แล้วก็ทุกคนเนี่ยทำงานอยู่กับผมตั้งแต่วันแรกนะครับจนน้ำลดวันน้ำขึ้นจนน้ำลด ตอนนี้นะ ทุกคนช่วยก็ไปปฏิบัติภารกิจของตัวเองหลังจากจบนะของแชมป์ตอนนี้นะครับแชมป์ก็เขาได้แชมป์มาเยอะแยะมากมายอ่ะตอนนี้เป็นตัวแทนประเทศไทย นะครับแข่งซีเกม นะและเคยเป็นแชมป์ระดับระดับชาติเป็นหลายแชมป์มาก นะแชมป์โลกเขาก็เป็น แต่วันนี้นะสิ่งที่เกิดขึ้น นะมันมี feedback กลับมานะถึงพวกเขาอ่านี่แชมป์ทุกคนรู้อยู่แล้วล่ะเห็นอยู่แล้วอันนี้พี่แบงค์นะครับพี่แบงค์ก็ เป็นแชมป์โลก นะครับที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติแล้วก็ช่วยคนอดหลับอดนอนกับผมนะอันนี้ก็คือเจฟเจฟก็เป็นทีมที่อยู่กับผมช่วยเนี่ยอดหลับอดนอน นะทุกคนเนี่ยไปอยู่ในพื้นที่ที่เสี่ยงยากลำบาก ทุกคนมีงานมีอาชีพมีธุรกิจของตัวเองนะเป็นเจ้าของโรงงานกระสอบที่ใหญ่ที่สุดนะ หมู่บ้านเป็นเจ้าของหมู่บ้านหลายหมู่บ้านนี่บ้านโรงปูนนะนี่ทุกคนทำมาสัมมาอาชีพนะ วันนี้เกิดอะไรขึ้น วันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ไม่น่าเชื่อนะว่าจะมีคำนี้ก็คือมีทางท่านสวนะครับ สัมภาษณ์ว่าที่เขตแปดเนี่ยที่เกิดเหตุที่ชาวบ้านต้องเอา กระสุนเนี่ยออกมาปุ้งๆกันเนี่ย เพราะมีเจ็ตสกี ขับ แข่งกันอยู่ใน พื้นที่เขตแปดครับ ซึ่งทุกคนฟังแล้วมันตกใจนะ เราอ่ะไม่เคยขับไปแข่งในพื้นที่ตรงนั้นเลย นะแล้วท่านยังบอกต่อด้วยว่ามัน เข้าไปเล่นกัน ไม่ได้ไปช่วยใครเลย แล้วพวกเจ็ตสกีอ่ะไม่กล้าเข้าไปท่านก็เลยต้องเข้าไปเอง โอ้โหฟังแล้วมันดูเหมือนมันเป็นคนละเรื่องคนละราวคนละจักรวาลที่พวกเราอยู่เลยเนาะ นะครับคือพวกผมเนี่ยอยู่กันในวันที่ยี่สิบสามตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามพยายามหาทางที่จะเจาะเข้าไปในพื้นที่ นะครับ ตั้งแต่ช่วงสิบเอ็ดโมงเราอยู่ในพื้นที่เนี่ยเราไม่ได้ เจาะตอนสิบเอ็ดโมงนะเราเจาะกันตั้งแต่หกโมงเช้า พยายามหาทางเข้ากัน สี่ห้า ชั่วโมงนะครับ นะเพราะว่าติดขอบตลิ่งบ้างติดถนนติดรถที่อยู่บนสะพานอยู่บนถนนที่ขวางทางเข้า อุโมงค์น้ำก็ท่วม นะคือ เราต้องหาทางธรรมชาติเจาะเข้าไป